สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผม วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ก็ในช่องม่อนคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ อ่าพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ วันนี้เรามาเล่าถึงเรื่องผงพรายนะครับใน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องรางของขลัง เกี่ยวกับลูกอมผงพรายนะครับ วันนี้ผมทำคลิปเนี่ยก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผมไปหาหลวงปู่ทองมีสุจิโตมาครับ แต่ไม่เจอครับท่านไปกิจนิมนต์ที่ช่องจอมว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ยังเช่าวัตถุมงคลมา <laughs> ก็คือเป็นลูกอมผงพรายที่ท่านสร้าง ด้านหน้านี้ก็คือเป็นลูกอมผงพรายของหลวงปู่ทองมีสุจิโต วัดบ้านแดงหม้อ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นพระที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งเป็นพระที่มีความเมตตานะครับต้องไปสัมผัส อ่าแล้วไปพูดคุยกับท่านเหมือนผมเนี่ยไปหลายครั้งแล้ววันนี้ก็ไปแต่ไม่เจอนะครับท่านไปกิจนิมนต์ที่ช่องจอม จังหวัดสุรินทร์นะครับช่องจอมอยู่สุรินทร์ท่านอาจจะไปซื้อแผ่นทองมาจารอักขระเลขยันต์ก็เป็นได้นะครับว่าผมไปถามญาติธรรมท่านมากวาดมาบอกว่าหลวงปู่ไปแต่เช้าแล้วว่าอย่างนั้นนะครับก็พลาดไป แต่ไม่เป็นไรครับก็ยังไปเช่าลูกอมมา <laughs> นะครับท่านอายุเก้าสิบสี่ปีครับท่านอายุเก้าสิบสี่ปี ยังแข็งแรงนะครับออกบิณฑบาตออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมภายในหมู่บ้านได้อย่างเป็นปกตินะครับท่านแข็งแรงมากทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับปฏิปทาท่านแน่วแน่นะครับ และเรื่องวัตถุมงคลสำหรับวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญของท่านน่าจะยังไม่มีท่านยังไม่สร้างเหรียญเลยนะครับยังไม่มีวัตถุมงคลเป็นเหรียญรูปเหมือนนี้ยังนะครับ แต่ด้านหน้านี้เป็นวัตถุมงคลเป็นลูกอมผงพราย เป็นลูกอมผงพุทธคุณแล้วก็ผสมผงพราย รุ่นนี้ปลุกเสกพร้อมกันกับสมเด็จ เขาเรียกสมเด็จนางพญาแล้วก็แมลงภู่เสน่ห์จันทร์รุ่นแรกของท่าน ช่วงต้นปีนี้แหละครับนะครับ แมลงภู่เสน่ห์จันทร์แล้วก็มีผงพรายมาปลุกเสกร่วมด้วยนะครับ เนี่ยฮะแต่ว่ากลิ่นแรงไปสักนิดนึงนะครับกลิ่นแรงจริงๆนะ นะครับหลวงปู่ปลุกเสกนะครับตามภาพนี้เลยนะครับท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก ผมเชื่อว่าเข้มขลังแน่นอนนะครับ วันนี้มาให้ชมกันไปเช่ามาหลายลูกเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วครับนี่ฮะดูครับผงพรายเน้นๆเลยนะครับพรายล้วนๆเลย นี่ฮะเน้นล้วนๆเลยนะครับนี่ฮะ ได้มาสิบห้าลูกครับ สิบห้าลูกใช่ไหมครับเนี่ย สอง สี่หก แปดสิบสองสิบห้าลูกนะครับ เช่ามาเมื่อกี้ก็ลืมแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งลงพระท่ากระดานไปนะครับเนี่ย เนี่ยฮะดูครับ สวยงามมากนะครับหลวงปู่ทองมีสุจิตโตครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับท่านยังไม่มีวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญเลยนะครับนะต้องอ่าใครชอบหรือศรัทธาหรือฟังเรื่องราวจากคลิปในช่องของผมนะครับผมก็ลงไว้บ่อยอยู่นะครับสำหรับหลวงหลวงปู่ทองมีว่าผมไปกราบท่านบ่อยผมศรัทธาท่านนะครับท่านเป็นพระที่เมตตานะครับคุยสนุกนะครับพูดแบบภาษาบ้านๆเนาะคุยสนุกไปกราบท่านเนี่ยท่านเมตตามากนะครับเคยเอารกแมวไปให้ท่านปลุกเสกให้นะครับก็ครั้งหนึ่งนะครับนะเคยเอารกรกแมวเนี่ยไปให้ท่านปลุกเสกให้นะครับนี่ฮะ รกแมวรกแมวที่ท่านปลุกเสกให้นะครับ นะฮะ ให้ท่านปลุกเสกให้ท่านก็ยังจำผมได้นะครับรกแมวนะครับเป็นเครื่องรางเกี่ยวกับโชคลาภนะครับเป็นเครื่องรางเกี่ยวกับโชคลาภโภคทรัพย์นะครับท่านปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังนะครับนี่ฮะดูครับ นี่ฮะอันนี้เป็นลูกอมผงพรายนะครับเป็นเนื้อผง เนื้อเนี่ยเป็นผงพุทธคุณนั่นแหละสีน้ำตาลแต่ว่าผสมอัฐิพรายนะครับขาวๆเนี่ยนะครับ แรงนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับสายพรายนะครับ และหลวงปู่ทองมีนั้นต้องต้องรีบเก็บนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับอยู่ดีๆอาจจะเปี้ยงป้างมาเหมือนพระที่มีชื่อเสียงแถบภาคอีสานก็ได้นะครับ <laughs> นะฮะโอ้โหเก็บวัตถุมงคลแทบไม่ทันเลยนะครับบางรุ่นเก็บไม่ได้เลยแพงเกินนะครับ <laughs> อ่าอันนี้แล้วเล่าสู่กันฟังนะครับพี่ๆอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นพระเกจิแถวบ้านของผมแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านนะครับ มีคุณวิเศษนะครับเป็นพระที่มีวิชาลายมือที่ท่านจารอักขระเลขยันต์สวยงามมากผมไปกราบท่านท่านจับมาให้ดูอ่าถ้าพี่ๆว่างๆเนี่ยย้อนกลับไปรับชมคลิปของผมได้เนี่ยท่านจะจารอักขระเลขยันต์ลงในแผ่นจานให้ญาติโยมนะครับหากใครอยากจะค้าขายหรือเช่าบูชาเนี่ยก็ไปเช่ากับท่านได้ จานได้อย่างสวยงามคนอายุเก้าสิบสามปีไอ้เก้าสิบสี่ปีเนี่ยสายตายังดีนะครับสามารถจานเหล็กได้อย่างสวยงามเป็นอักษรธรรมอีสานโบราณโอ้อยากให้ไปกราบจริงๆครับอยากให้ไปกราบแล้วก็อยากให้ใครที่สร้างพระนะครับอยากจะเชิญชวนให้ลองไปกราบท่านดูเผื่อท่านอยากจะอนุญาตทำวัตถุมงคลนะครับผมผมจะได้จองด้วย <laughs> นะผมจะได้จองด้วยนะครับผมมีแต่แผ่นจานของท่านนะครับมีแต่แผ่นจานแล้วก็ตะกรุดนะแต่ว่าถ้าใครไปสร้างเหรียญหรือวัตถุมงคลอื่นใดเนี่ยนะครับแจ้งด้วยนะครับผมอยากจอง <laughs> ผมเชื่อว่าพระองค์นี้มีคุณวิเศษในตัวจริงๆนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะไปกราบทุกครั้งเนี่ยมันจะมีอะไรที่ทำให้เราแบบ มีความรู้สึกปิติในใจนะครับปลดเปลื้องความทุกข์ที่อยู่ในใจพูดง่ายๆ อ่าไปแบบไปเจอท่านแล้วก็เกิดความสุขนะครับนะอันนี้คือความความเชื่อของผมนะครับ นะครับพี่ๆเนี่ยวันนี้ก็มีลูกอมผงพรายนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกลูกนึงนะครับนี่นี่นี่นะผงพรายนะครับพ่อพรายแม่พรายสถิตอยู่ในนี้แหละนะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่ทองมีสุจิตโตนะครับรับประกันว่าเป็นของหลวงปู่ทองมีจริงๆนะครับอ่านะครับเนี่ยฮะเนี่ยไปกราบท่านบ่อยนะครับนี่นะครับ ถ้าว่าบ่าวยโสนี่หูจักเลยนะครับ <laughs> อ่ามันจะเรียกผมนะครับบ่าวยโสขึ้นมาใช่นะครับ อ่าแล้วครับใครชอบผงพรายนะครับอ่าลองไปเอาพกพาอาราธนาติดตัวดูนะครับผงพรายนะครับเป็นวัตถุมงคลที่เข้มขลังนะครับได้พุทธคุณของหลวงปู่แล้วยังได้อิทธิฤทธิ์ของพ่อพรายแม่พรายอีกด้วย เอาละครับหากชอบทักกันเข้ามาครับเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ